เอฟ ซี ครับผม
โอ้โห นี่ เอฟ ซี ตัวจริงผมเลยเนี่ย
เอฟ ซี ตัวจริงครับผม
นี่เนี่ยลองลองตะโกน Chart Channel ดังๆดิ
Chart Channel
เลี่ยงมาหลายงานนะคะ ไม่ยอมตรวจ เอ ที เค
แย่หลอกๆได้ไหมแบบแย่ไม่ต้องลึกเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย โอ้ผม
อาทิชชู
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปงาน meeting ของ Adventure เจ้าพระยานะครับ เนี่ยครับ ที่บ้านไร่โนรีนะครับอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็เอาเต็นท์ไปด้วยเอาเต็นท์ไปกางนอนสักคืนหนึ่งคืนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาเครื่องเสียงไปด้วยนะแค่ขึ้นรถตู้ไปละ ให้ลลิตาขับไปละเดี๋ยวนี้ผมขับมอเตอร์ไซค์ตามเดี๋ยวตามกันไปครับเพื่อนๆครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็น meeting ของกลุ่ม Adventure เจ้าพระยานะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับหลายสิบคันนะครับ วันนี้ก็จะมารวมกันปีละครั้งนะครับ วันนี้ก็จะจัดที่ บ้านไร่โนรีนะครับผมเองผมก็ยังไม่เคยไปนะครับก็วันนี้นะครับก็จะตอนเย็นนะครับจะมีงานเลี้ยงนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะมาเที่ยวกันที่อุทัยนะครับ ขนเครื่องเสียงไปด้วยนะครับวันนี้เอาเครื่องเสียงขึ้นรถตู้ไปนะครับให้ลลิตาเขาเป็นคนขับไปนะครับ แล้วผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเพราะเอองาน งาน meeting กลุ่มเราเนาะขี่มอเตอร์ไซค์นะ ก็ติดมอเตอร์ไซค์ไปด้วยดีกว่าไปร่วมงาน จะได้หลายๆคัน <laughs> เลี้ยวไปทางห้วยคดนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นไป บ้านไร่ครับหนองฉางบ้านไร่ เดี๋ยวจะเลี้ยวเลี้ยวขวาหน้าเนี่ย ทันลลิตาพอดีเลยนะรถตู้นะ <laughs> นี่ อีกสิบสองกิโลเมตรครับจากทางแยกนะครับ นี่รถตู้ผมเนี่ย งวดที่แล้วก็ออกนะครับสามแปดอ่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ซื้อ นี่ บ่ายสองอะเนี่ย มีลมเย็นๆแบบหนาวเลยอ่ะ นี่แดดเปรี้ยงๆนะเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วครับ เขาบอกว่าอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายบ้านไร่โนรี ครั้งแรกเพิ่งมาเหมือนกันนะครับ เข้าไหนวะ ซ้ายหน้านู้ โอ้ยทางเพิ่งทำเข้าไปในไร่โนรีนะ โอ้โห เมเอนดูโรเลยเหรอซ้ายงั้นเลยอ่ะ เออ โหทรายล้วนๆเลย นี่ไงถึงแล้ว เห็นหลังคากระโจม โอ้โห นี่ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ รถรถมอไซค์จอดไหนอะ เดี๋ยวไปจอด เดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยเอา เครื่องเสียง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยมาเนี่ยมันตามตูดมาละรถตู้ดำอะ เดี๋ยวผมรถไปจอดนู่นกัน โหรถเยอะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เราต้องมาจอดรถกันตรงนี้กัน สวัสดีครับ จอดนี่อ่ะพี่ เดินใกล้หน่อยจะเดินเอาของได้
เลี่ยงมาหลายงานนะคะ ไม่ยอมตรวจ เอ ที เค
ไปเอ็กโปยังไม่โดนเลย
มาเจองานนี้
มันมาโดนน้ำงานกลุ่มอ่ะแย่หลอกๆได้ไหมแบบแย่ไม่ต้องลึกเท่าไหร่อ่ะ
นี่ถ้าบอกว่า ตรวจก่อนเข้างานนี่ไม่มาเนี่ย อ่ะลงชื่ออ่ะลงชื่อ ลงชื่อก่อน เดี๋ยวยุ้ยจะเก็บทุกโมเมนต์ให้เลย อ่ะ นั่งเลย
ต้องเอาเชือกมัดเอาอะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ต้องเชือกมัดเลยเหรอ
ฮะ เหมือนโดนประหารชีวิตยังไงครับลูก
เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย
เงยหน้าขึ้นมา อ่าอยู่เฉยๆนะครับ
โอ้ผมจะไม่เฉยได้ผมกลัวจะกระตุก
นิ่งๆนะครับ ครับ
พี่ไปไหว
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้นี่แหละ
อ่ะเหลือของยุ้ยต่อ ไปแล้ว
คัดหลังที่อยู่ข้างในขี้มูกเรานั่นแหละแต่ว่าขี้มูกเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างข้อต่อระหว่างตรงคอกับจมูก
เฮ้ยเป็นลบเป็นบวกยังไงไม่รู้หรือรอ
เดี๋ยวมันจะขึ้นครับถ้าเป็นตัวที
เดี๋ยวมันจะคืน
ก็ขอตรวจใหม่แต่ให้เป็นตัว ที ผ่านครับ
เดี๋ยวก่อน
นี่ตรวจด้วยแล้ว
ครับตัวทีอ่ะตัว ที คือมันจะ อันนี้เป็นน้ำยาตรวจมันจะใสอยู่นะครับตอนนี้มันจะใส
อ่า
แต่เราจะเทใส่หลอดอันนี้
เมื่อกี้พ่นใส่จมูกผมหรือไงครับ
นะครับ ไม่ไม่ได้พ่นครับไปใช้ตัวแกนเข้าไปเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
เพื่อที่จะเอาออกมาตรวจ
เดี๋ยวไปดูวิดีโอเขาก่อนหรือเปล่า
นี่นี่น้ำตาไหลเลยนะ อ้าวลาลิตามา
ของเราอยู่
พอเจอขี้มูกก็จะเป็นสีขุ่นๆใช่ไหม
ครับมันจะเป็นสีขุ่นอันนั้นคือมีสารคัดหลั่งอยู่
อืม
แล้วเราจะเอาตัวนั้นมาตรวจกับแผ่นตรวจ นะครับหลับตาไว้เชิดอีกนิดนึงอ่าโอเคอย่านะครับนิดนึงนะพยายามอย่าจามนะครับ อ่านิดนึงนิดนึงอย่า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 ทำจมูกแบบนี้เดี๋ยวเส้นเลือดแตก
เออเดี๋ยวเส้นเลือดแตกนะ เดี๋ยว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 โสดเลยนะ
เรียบร้อยครับ <laughs> แค่เส้นเลือดแตกพี่
เหรอ ผมนึกว่าตายเลย
เส้นเลือดฝอย
น้ำตาไหลเลยเหรอ จมูกก็ยังมีอยู่นิดเดียวนะ โอ้โห ห่างไปเมตรหนึ่ง มาอีดองอีดอง อืม ขวาหน่อยขวาหน่อย ถุงนิดนึง ฮะ <laughs> ปกติเขาถ่ายกันเขาจะถ่ายหน้างานเราก็จะเข้าหลังงานกัน เนี่ยครับ กินอะไรพี่ หมูทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้
หมูนี่ไม่ใช่หมูนะครับเนี่ยคือที่อยู่เนี่ยหมูทั้งนั้นเลย
ล้มมากี่ตัวแล้วครับวันนี้ ล้มหมูมากี่ตัวครับ
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ตัวที่สี่แล้วครับยังหมูหมดแล้วยังไม่เห็นมีหมาอยู่สองตัว
แค่แค่เห็นคนปิ้งก็อร่อยแล้วอะดูดิ
เดี๋ยวหมูหมดก็หมาแทน
กินกันได้ยันตีสองตีสามแล้วครับวันนี้ครับหมูเตรียมมา เนี่ยเครื่องเสียงเจ้านี้ดีสุดแล้ว จ้างได้นะครับ ทักมาในช่องกันนะครับทักมาในคอมเมนต์กันนะครับ ไปทุกที่ครับจ้างได้ครับเครื่องเสียง ราคากันเองครับ อะไรครับ
อันอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ชา Channel ครับ
ชา Channel เป็นช่องใหม่ครับ
ช่อง ช่องนี้ดังมากครับมีคนตามประมาณหมื่นหนึ่งแล้วแต่แต่ลบออกไปสักเก้าพัน
หมื่นหนึ่งแล้ว
ผมดูทุกวันนะผม
เขากด
ไม่ต้องกด
ไม่ตาม
อ้าว
ลบ
ลบ เนี่ยเดี๋ยวผมไปกดติดตามกด ตะไคร้
ซับสับตะไคร้
อ๋อสับตะไคร้
ครับ
แน่นอนครับชา Channel
ก็ ก็ติดตามด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับพี่เจมส์นะครับ
เอฟ ซี ครับผม
โอ้โห นี่ เอฟ ซี ตัวจริงผมเลยเนี่ย
เอฟ ซี ตัวจริงครับผม
นี่แน่ๆลองลองตะโกนชาติ Channel ดังๆดิ
ชาติ Channel
สวัสดีครับนี่คือพี่รุตนะครับรุตรุตเบนซินนะครับรุตเบนซินสายโดด นี่ครับ
หลงทางอยู่ตรง อะไรนะตรงทุ่งนา
หลงทุกทีอ่ะ
งองแงงงองแงง
เฮ้ยเขามีรถให้ขี่ด้วยนะเนี่ยเนี่ยมีรถให้ขี่สองคันในไลโนรีอ่ะขี่ไงวะ อ่ะเปิดสวิตช์นะเกียร์ว่างปะเกียร์ว่างอยู่นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ เออแล้วก็สตาร์ทเดี๋ยวต้องกำเบรกด้วยนะ อืมเข้าเกียร์ <laughs> นี่เกียร์อยู่งี้เนี่ย คันเร่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยถอยหลังได้ด้วย คน
เสื้อเหลืองเข้ากับเสื้อเขียวไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังตีกันอยู่
ไปลองรถปั๊ม
เลยนะครับใครหิวสามารถ มามาผัดได้เลยนะครับ
งานชาติกระจัดนะ
ยกล้อเลยยกล้อ ยกล้อ ไปเลยไปเลย ว้าว เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
มันดีแต่เสียวตอนแบบเลี้ยว
มันจะเหมือนจะคว่ำมันนะ
เหมือนมันจะเท เออเป็นมอเตอร์ไซค์สองล้อเราเอาขาลาใช่ไหมนี่สี่ล้อมันมัน <laughs> มันลาไม่ได้
มันลาไม่ได้ ขาสั้นด้วย
ว่าจริงๆมันก็เหมือนมันก็ไม่ ไม่ล้มนะ
นี่กางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวไม่มีที่นอน เต็นท์นี่ไม่ได้กางมาสองปีแล้วนะเนี่ย นี่เต็นท์เรากางเสร็จแล้วนะ ห้องน้ำมันอยู่ใกล้ไง ก็เลยเอาเต็นท์ใกล้ๆดีกว่า